ตลาดปั่นป่วนแล้วจ้า ปั่นป่วนไม่เป็นท่า เมื่อโครงการรถเก่าแลกรถใหม่ 100,000 บาททำประชาชนเป็นแบบนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่ในวงการรถยนต์ก็คือ รัฐบาลมีดำริที่จะให้ประชาชนนำรถยนต์คันเก่า เฉลี่ยอายุประมาณ 10 ปี ซึ่งมติตรงนี้ยังไม่ตกลงว่าจะ 7 ปีหรือ 12 ปีหรือ 15 ปีกันแน่นะครับ มารับคูปองส่วนลดมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท เพื่อซื้อรถยนต์รุ่นใหม่ทดแทน และยังไม่ทันที่รัฐบาลประกาศ มันก็สร้างความปั่นป่วนให้แก่วงการรถยนต์ถึงขีดสุด เพราะว่าหลายคนคงหวังจะได้ส่วนลด 100,000 บาทจากการซื้อรถใหม่นะครับ ก็เลยยกเลิกการจองรถยนต์กันเยอะพอสมควร ทำให้สภาวะการค้าขายรถมันหดตัวแบบ hard landing ซึ่งคุณขวัญชัยบริษัทสื่อสากลเจ้าพ่อมอเตอร์เอ็กซ์โปก็โพสต์ออกมาประมาณหนึ่งนะฮะว่ามันมีผลกระทบประมาณหนึ่งพอสมควรเลย แต่ข้อมูลที่แท้จริงนะครับก็คือส่วนลดซื้อรถรุ่นใหม่มูลค่าสูงสุด 100,000 บาทนั้น ประชาชนจะต้องซื้อรถใหม่ประเภทไฮบริด Plug-in Hybrid แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ EV นั่นเองเท่านั้น และคิดอัตราส่วนลด 3% ของราคาจำหน่ายเต็มเท่านั้น โดยเอกชนจะสนับสนุนส่วนลด 2% และอุดหนุนค่ากำจัดซาก 1% ของราคารถใหม่ ซึ่งสมมติว่าถ้าหากซื้อนิสสันลีฟราคาเต็มนะฮะ 1,990,000 บาท หากส่วนลด 3% ไป มูลค่าส่วนลดนั้นก็จะประมาณ 59,700 บาทนั่นเองครับ และเพื่อความชัดเจนแก่ทุกฝ่ายนะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ 28 พฤศจิกายน นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงโครงการรถเก่าและรถใหม่ 100,000 คันว่า ขณะนี้โครงการดังกล่าวยังเป็นเพียงการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นเท่านั้น และยังคงต้องหารือเพิ่มเติมอีกหลายประเด็นในรายละเอียด ส่วนความคืบหน้าที่ชัดเจนมากๆเนี่ยจะแถลงให้ทราบต่อไปครับ คาดว่าข้อสรุปของโครงการดังกล่าว น่าจะเผยได้ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดยังไงกับโครงการรถเก่าและรถใหม่ไปซื้อรถขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าอยากจะสนับสนุนให้รถไฟฟ้าหรือว่ารถไฮบริด plug-in hybrid เกิดเนี่ยน่าจะต้อง subsidy มากกว่านั้น แต่ก็เข้าใจว่าคงมีข้อจำกัดหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆคิดยังไงก็ต้องลองซาวเสียงกันนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ